ดูแล้วรู้แล้วเลยปุ๊บ อยู่หน้าซอย
เป็นภาพ
ปุ๊บกูเดินไปไปไหนหรอ
สัตว์สารแดง
แบบโงก
เออไปไหนหรออุ้ยหนุ่มก็เมา แก้เขินเหรอแก้เขินเหรอ นั่งขำ บอกกูหน่อยเนาะกูก็อยู่ข้างในแล้วเราก็ยืนอยู่สิ ไม่รู้เป็นชั่วโมงก็เลยแบบ ตรงไหนก็เดินไปขึ้นไปดูห้องน้ำไม่อยู่กลับแล้ว
อ่ะแล้วแล้วได้บอกปะบอกไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่ โอ้กูโทรหาก็ไม่รับไม่รับไม่รับกูรู้ว่าจะเป็นอะไรปุ๊บถึงกูอยู่บ้าน อ้าวกูยังอยู่ในซอยอยู่เลย
รอลงมา
เออ
เวลาไปด้วยกันอ่ะพฤติกรรมการเที่ยวของแต่ละคนเป็นยังไง
เออเป็น
อันนี้เป็นคนที่ ถ้าเกิดเมาแล้วหายตัวเลย
นินจาไง
ปิ๊ง
ใช่
หายต่อหน้าคนอื่น
เลย หายเลย
ปิ้ง
ปิ๊งเลย
แต่ไปโผล่อีกทีตรงตรงเกาะกลางแยกนะ
ต้นไม้เหรอหรือ
การแยกบ้านกลัว
หายไปไหนอะจะหายไปไหนอะ
ปั๊มหรือห้องน้ำแม่
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านหนีกลับบ้านหนีแบบหนีแบบไม่บอกใครเลย
ใช่หนูไงเจอ
ทำไมอะ
ไปซอยด้วยกันคือตอนนั้นหนูคือไม่เคยไปซอยเออไม่ก็คือไปก็เขินนั่นแหละแต่แบบเราไปได้เฉพาะแบบกับพี่ใหม่
อืม
มึงก็ไปฉี่ก่อนนะแล้วมันจะอีท้ายซอยมันจะมีให้ขึ้นบันได
จะมี
บันได
ขึ้นเข้าห้องน้ำใช่ปะ เอ้ยหนุ่มรออยู่นี่โอเคแม่อยู่นี่ก็แบบ จะครึ่งชั่วโมงละเออทำไมไม่มาแต่หนูก็จอยๆตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในใจก็คิดว่าเพื่อนน่าจะไปขี้แหละ
เหมือนเหมือนมิจฉาชีพหลอกอ่ะ
เออ ปุ๊บแล้วมันคือมันเชื่อมกับร้านข้างหน้าเออคือมันเป็นบันไดข้างบนเชื่อม
แล้วก็เดินลงไปข้างหน้า
เออเข้าข้างหลังแล้วออกข้างหน้า
แล้วออกออกไปเลยแล้วเราก็ยืนอยู่สิ ไม่รู้เป็นชั่วโมงก็เลยแบบ ตรงไหนก็เดินไปขึ้นไปดูห้องน้ำไม่อยู่กลับแล้ว
อ่ะแล้วแล้วได้บอกปะบอก
ไม่
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้กูโทรหาก็ไม่รับไม่รับไม่รับกูรู้ว่าจะเป็นอะไรปุ๊บถึงกูอยู่บ้าน อ้าวกูยังอยู่ในซอยอยู่เลย
รอลงมา
เออแล้วกูยังอยู่ในซอยอยู่กูยังอยู่นะเออ
ยังไม่ฉี่ไม่
เออเมื่อกี้มึงไปฉี่ไม่ใช่หรอกูถึงบ้านแล้วมึงอ้าวแล้วกูยังอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ย เออโอเคมึงกลับไปหนูก็เลยเมาหนูก็จอยต่อ
คือไม่
ทำไมแม่ไม่บอกคนอื่น
ไม่กล้าคือไม่กล้าบอกใครด้วยความที่มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นคนที่เวลากินเหล้าเยอะๆอ่ะแล้วอีกนิดเดียวอ่ะถ้ากูเห็นเลเซอร์อะไรนิดนึงอ่ะกูจะดับเลย
อ๋อ
กูต้องเอาอีวินาทีสุดท้ายแล้วน่ะเพื่อเอาตัวเอง
ลมหายใจเฮือกสุดท้าย
กลับบ้าน
มีร้านหนึ่งอันนี้ตลกมาก คือไปต่อจากซอยมันเลิกมันจะมีร้านตรงข้ามตรงร้านต้มเลือดหมูมันจะมีร้านเล็กๆตรงนั้น ก็เข้าไปกินเบียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีหนุ่มเดี๋ยวกูออกไปดูบุหรี่ปุ๊บออกไปเสร็จปุ๊บก็ทำไมไม่เข้ามาหนูก็แบบ ก็เลยดูแล้วรู้แล้วเลยปุ๊บ อยู่หน้าซอย
เป็นภาพ
สัตว์สารแดง
ไปไปไหนหรอ
แบบโง่
ไปไหนเหรออุ้ยหนุ่มก็เมา แก้เขินเหรอแก้เขินเหรอ นั่งขำ บอกกูหน่อยเนาะ กูก็อยู่ข้างใน
อีหนุ่มเดินมาแบบ feel แบบอย่างเงี้ย มึงไปไหนหรอ
ไปไหนหรอมือ ตลกเลยอ่ะน้องอ่ะเออเออกลับดีๆแม่หนูก็ไปจอยต่อเลย
ไม่ต้องล่ำลาทำไมเราไม่อยากล่ำลาใครอะไรสักคนหรอก
มันไม่ไหวเว้ยพี่ปองหรือแล้วบางทีพอเข้าไปปุ๊บมันชอบมีเพื่อนประเภทเดียวว่ามา
อย่าอีกหน่อย
แล้วเรารู้แล้วเราจะรู้ว่าอีกอีกแค่เท่านี้เราไปเลยเพราะฉะนั้นต้องเพราะขนาดฉันขึ้นแท็กซี่กลับบ้านอ่ะเวลาฉันอ้วกอ่ะฉันยังต้องเปิดประตูเลย ฉันไม่เปิดไม่หมุนหน้าต่างนะว่าฉันไม่อยากจ่าย
อ๋อฉันนึกว่าเธออ้วกใส่รถเขาไปเลย
เปิดแต่รถวิ่งอยู่นะ
ใช่เปิดแล้วก็แบบ
เคยกวาดมอเตอร์ไซค์ล้มไปกี่คันแล้วก็ <laughs>
<laughs>